การทำสมาธิ การทำสมาธิไม่ต้องคอยให้ใจสงบ สามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา แต่ถ้าต้องการความต่อเนื่องยาวนาน และให้ได้ผลการปฏิบัติที่ดีนั้น มีหลักการเบื้องต้นและขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง บริโภคน้ำ อาหาร มิให้อิ่มไป หิวไป ถ่ายท้อง แปรงฟัน อาบน้ำ เช็ดตัวให้เรียบร้อย เตรียมร่างกายให้สะอาด นุ่งชุดที่ไม่คับตัว ผ้าเบาๆ สบายสบาย สอง หามุมสงบ ไม่เสียงดัง ไม่อึกกระทึก ไม่มีการรบกวนจากภายนอกได้ง่าย มีอุณหภูมิที่พอดีพอดี ที่นั่งที่รู้สึกสบายกับเรา เช่น อายุมาก เข่าไม่ดี อาจนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ สาม นั่งขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หรือวางมือตามสะดวกที่อื่นๆ จะเป็นที่หน้าตักก็ได้ บนเข่าก็ได้ ถ้าบนเข่าอาจจะหงาย หรือคว่ำมือก็ได้ สี่ หลับตาเบาๆ ให้ขนตาชนกัน แต่อย่าเม้มตา ห้า ขยับท่าทางให้รู้สึกว่าสบาย สังเกตตัวเองว่ามีการเกร็งไหม ถ้ามี ขยับผ่อนคลาย ความรู้สึกไม่ให้เกร็ง หก ทำใจให้โล่ง โปร่ง เบา สบาย ปล่อยวางสิ่งต่างๆในใจ ละปริโพธหรือความกังวลต่างๆชั่วคราว อาจตั้งกำหนดเวลาในใจว่าจะอุทิศให้เวลาระหว่างนี้แก่การภาวนา ทำใจให้มีสุข เพราะเป็นแค่เราอยากมีความสุข จิตเราก็จะมีความสุขทันที ทำใจให้สนุกกับการปฏิบัติธรรม เจ็ด เมื่อสบายดีแล้ว ให้ภาวนาในใจ จะใช้ความรู้สึกจับกับลมหายใจ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ โดยไม่ต้องใช้คำบริกรรมก็ได้ จะใช้คำบริกรรมว่า ว่าพุทธเมื่อหายใจออก ให้กำหนดว่าโธก็ได้ หรือจะใช้คำบริกรรมอื่นๆ เช่น นับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ เมื่อหายใจเข้าออกครั้งหนึ่ง หรือนะมะ พะทะ ก็ได้ วิธีเหล่านี้เป็นวิธีของโบราณอาจารย์ แปด อยู่ในระหว่างการปฏิบัติธรรมอาจมีเรื่องฟุ้งซ่านเข้ามาเป็นระยะ อย่าสนใจ ถ้าจิตวอกแวกจนสนใจเรื่องอื่น เมื่อได้สติให้เริ่มภาวนาใหม่ เก้า อาจรู้สึกเมื่อย คัน ปวด ให้อดทน ถ้าทนไม่ไหวให้เปลี่ยนอิริยาบถแก้ เช่น เกาที่คัน แต่ให้ทำอย่างมีสติ เช่น ภาวนาว่า เมื่อยหนอ เมื่อยหนอ คันหนอ คันหนอ เกาหนอ เกาหนอ ซึ่งถ้าจะลุกขึ้นมาเดินจงกรม จนกว่าจะหายเวทนา ก็ได้ สิบ เมื่อใจสงบดีแล้ว จิตกำลังผ่านขณิกะสมาธิ กำลังย่างเข้าอุปจารสมาธิ อาจจะมีความรู้สึกแปลกๆ มีอาการต่างๆกันไปตามสภาวะจิตของแต่ละคน เช่น ตัวหมุน ตัวเบา สั่น ขนลุก และอื่นๆ ก็ให้วางเฉย ตั้งใจภาวนาไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด เมื่อจิตเป็นสมาธิมากขึ้น คำภาวนาจะหายไป ให้กำหนดสภาวะที่รับรู้ได้เด่นชัดในจิต แล้วให้จิตไปจับไว้แทน เช่น ลมหายใจ สิบสอง เมื่อจิตมีสมาธิกล้าขึ้น จิตจะนิ่งสงบเหมือนผิวน้ำที่ไร้คลื่น จิตจะกำหนดอะไรเป็นองค์ภาวนาไม่ได้ชั่วคราว เราอาจจะตกใจว่าไม่มีอะไรให้กำหนดได้ อาจหลุดจากสมาธิ ให้พิจารณาว่า สภาวะที่กำหนดอะไรไม่ได้เป็นธรรมชาติ คือเป็นความจริงให้กำหนดความจริงนี้แทน สิบสาม เมื่อทรงอารมณ์ไว้ได้ อุคหนิมิตจะเกิดขึ้น เหมือนน้ำนิ่งจะเห็นก้นสระ จิตจะเห็นภาพสัญญาที่เก็บในภวังค์จิต หรือจิตใต้สำนึก คืออารมณ์ภาวนาที่กำหนดไว้ชัดขึ้นในจิต สิบสี่ เมื่อใจนิ่งได้ระดับหนึ่ง จะเริ่มเห็นความสว่างจากภายใน เป็นการเห็นด้วยใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันให้เกิดความเชื่อทางพุทธศาสนาต่างๆ เช่น เห็นสิ่งลี้ลับ กายทิพย์ต่างๆ หรือมีภาพ ให้เห็นเป็นเรื่องราวต่างๆ เช่น ในอดีตชาติ หรือชาติที่แล้วมา หรือเหตุการณ์ในอนาคต ให้ทำใจเฉยอย่างเดียว หากมีข้อสงสัยหรือมีคำถาม มีสิ่งผิดปกติอะไรก็ช่าง ให้บอกตัวเองว่า คิดไปเอง เพราะเราไม่ทราบได้ว่า นิมิตนั้นจริงเท็จเพียงใด จงอย่าสนใจ ให้ทำสมาธิต่อไป เพราะแม้จะจริงก็ทำให้เราล่าช้า ถ้าไม่จริงอาจทำให้เราเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรืออาจเสียสติได้ ถ้าคุมจิตไม่ได้ ก็ให้แผ่เมตตาแก่เจ้ากรรมนายเวร สิบห้า เมื่อจิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิจะเห็นปฏิภาคนิมิต แต่ถ้ากำหนดอานาปานสติและวิปัสสนา จะเห็นขันธ์ห้าเกิดดับขึ้น ให้ระวังวิปัสสนูปกิเลส ถ้าผ่านไปได้ก็จะทำลายวิปลาสต่างๆ และบรรลุฌาน ถ้าเน้นสมถกรรมฐานหรือญาณ ถ้าเน้นวิปัสสนาตามลำดับ ข้อแนะนำคือ ต้องทำให้สม่ำเสมอ เป็นประจำ ทำเรื่อยๆอย่างสบายๆ ไม่เร่ง ไม่บังคับ ทำได้แค่ไหนให้พอใจแค่นั้น ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความอยากจนเกินไป จนถึงกับทำให้ใจต้องสูญเสียความเป็นกลาง